สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเนื้อนะครับผมจุ๊เนื้อสดนะครับผม
เมนูโปรดผมเลย
เมนูโปรดของเขานะครับ
ได้
ผมไม่ค่อยเท่าไหร่คุณผู้ชม ผมโปรดผมต้องหอยนะครับ
อ
โอืเค
ม
เดี๋ยววันนี้เรามีน้ำจิ้มแจ่วแบบเข้มข้นแซ่บๆเลยครับผมใส่
ดี
ไม่ใช่ดี เพี้ย
เพียอ๋อขี้เพีย
ขมๆใช่
อ๋อ
มาเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันคุณผู้ชมผักก็มีอันนี้ผักกระถินนะครับผมแตงกวานะครับผม
ถั่วผู้ แล้วก็ผักตุ่นหมูตุ่นหมา
แล้วก็
โหระพา
โอเคจัด
แม่ของโปรดผมเหมือนกันนะหอยอ่ะ เฮ้ยแมงวัน
โอ้ย โอ้ยเนี่ย
มันอย่ามันแดงแป๊ดจะละไอ้ เนื้อนุ่มไหมเนี่ย
นุ่ม สองตอนเลยเหรอ
อ้าวมันจะไปถึงใจยังวะ มันต้องชิมน้ำจิ้มก่อน
จิ้มน้ำจิ้ม เดี๋ยว
ขมหวานเผ็ด เค็มๆพอดี เนื้อนุ่มอ่ะ
เราจิ้มนี่
เหมือนเนื้อสุกเลยเนื้อสุกปะเนี่ย <laughs> มันนุ่มเงี้ยพี่เกม
เขาเรียกว่า เนื้อที่ดีที่สุด
อ๋อ
คือเนื้อนุ่ม
มันแบบว่านุ่มๆเหมือนหมูสุกคุณผู้ชมแต่ว่ายังแบบหนึบๆอยู่
อันนี้เจ้าของร้านเขาเลือกให้สุดๆไปเลยเอาแบบไม่ต้องติดฟันอ่ะ พี่บอกว่าพี่เจ็บ
ลิ้นดุนๆเละเลยอ่ะ
พี่เจ็บฟันก็เลยขอเนื้อนุ่มที่สุด นี่แหละได้เนื้อนุ่มที่สุดมา นี่ แล้วเขาก็ทำน้ำจิ้มแจ่วพี่ด้วย ก็เลยสุดเลยคุณผู้ชมอร่อยมาก
แต่เลย มันไม่ขมเหมือนดีพี่เกมมันขมแบบขมหวานเจี๊ยบอ่ะขมหวานก็ดีอีกอ่ะ พี่เพียนะ นี่เลยผมอ่ะ ชิ้นเดียวมันบ่สะใจ นี่แหละคุณผู้ชมซูชิเมืองไทย <laughs> ญี่ปุ่นเขากินปลาดิบใช่ไหมล่ะนี่เราเลย เนื้อดิบ
ของโปรด
นี่ถ้าอยากให้ปากหอมก็ตัวนี้ ยาสีฟันธรรมชาติ <laughs> ใช่ไหม อย่าไปกินใกล้ๆสาวด้วยคุณผู้ชม ผักอันเนี้ย
กินก่อนไปโรงเรียน
โอ้
สาวติดจุ่ม บอก
เดินเข้าใกล้เขาก็โวยวายแล้วล่ะ
ตอนใหญ่ๆเลยเนี่ย
เนื้อมันแบบว่า อมชมพูอะแดงๆหน่อย
ล้ำ
พอดีเลยไอ้น้ำจิ้มค่อยเผ็ด
เนาะ
แซ่บเลย กินเมื่อกี้อันหนึ่ง
เข้า
ตัวผู้เด็ดกว่านะ
เนาะ
ลอง
พี่ไม่เคยชอบ มันจืดๆ เห็น
มันกรอบดี
นมชอบก็เลยเอามา
ชอบยิ่งกว่าแตงอีก
เนาะ ปาดล้ำขนาดคุณผู้ชมน้ำจิ้มไม่เผ็ดมากแต่เข้มข้นอ่ะ เผ็ดมากเราก็จิ้มเยอะไม่ได้เนาะ
มันพอดี เผ็ดมากก็จิ้ม2-3 ทีก็ซีดกันแล้วอ่ะ บางๆอย่างบ่ โอ้ย อย่างกับหมู <laughs> นุ่มมาก ผมอยากกินแบบว่าอันนั้นนะพี่เกมที่แบบเนื้อเต้นตุบๆๆอ่ะ บหวานเจี๊ยบเลยกะ
เจ้า
เคยกินไหมที่แบบเขาแบบว่าสดๆอ่ะคุณผู้ชม
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มไม่เผ็ดมากคุณผู้ชม แต่หอมขี้เพี้ย
หันนะ วับ
แซ่บ แซ่บอย่าบอกใครเด้อ
เขาหูมาจะดูอยู่นะ <laughs> เมนูนี้เกิดมาจากที่ว่าเราไปจกไก่จกอะไรกลางคืนใช่ไหมพี่เกม อ่ะ ดิบๆอ่ะ
ไม่ค่อยจก
นะ ครบเลย
ก็จะแย่
เดี๋ยวละ แย่ละ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงอะไรล่ะหมายถึงเนื้อ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ตอบไม่ตรงคำถามนะคุณผู้ชม
แซ่บว่ะ
สุดยอดอะ รู้สึกว่าเนื้อเจ้านี้จะนุ่มสุดละ
ไม่ได้กินมา
ใช่ ไม่งั้นผมไม่เอาทีละ2ชิ้นหรอก โอ้ข้าวติดมือ กินล้ำมาแล้วเนี่ย
ล้ำอ่ะ
หายเจ็บฟันแล้วเหรอ
ไม่หาย ถ้ามันเจ็บก็ <laughs> เจ็บก็ทนเอา เพื่อความอร่อย
ดู ฉีกได้แล้วเนี่ย
เนื้อมันนุ่มมาก เขาถึงบอกไง เขาเลือกให้พี่
เริ่มแล้วความเผ็ด แปลกๆอ่ะเนี่ย
เนาะ ไม่ชอบเหรอ
โอ้ย เกือบลืม <laughs> เกือบลืมคุณผู้ชม โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องก็เผ็ด
เมื่อกี้บอกว่าเผ็ดนี่เผ็ดอีกแล้วคุณผู้ชม
ก็ดูผมจิ้มดิ มันเหมือนปลาดิบเลยเนาะ
เออ
เนี่ย มันดึงดึก นุ่มๆมันดึกดึกอะคุณผู้ชม เนาะ
ขอถ่ายดู
อ่ะก็ร้องเนี่ยเอาตะเกียบมาให้นะ โอ้ย มาเด้อคุณผู้ชม นวล นุ่มหนุบ
น่าเห็นเหมือนกันนะ
<laughs> โอ้โหชิ้นหน่อยเดียวจิ้มอย่างเยอะ บอกไม่ถูกอะ คนชอบคือชอบเลยคุณผู้ชมจุเนี่ย ข้าวไม่เอานะ
เอาละ
กินเนื้อแทน
หอมข้าวคั่ว หอมเพี้ยขมๆแล้วก็น้ำจิ้มออกขม โอ้สุดยอดมาก
มาเด้อคุณผู้ชม หวานเจี๊ยบ
อืม อืม
คือ เนื้อมันหวานอยู่แล้วอะแล้วไปเจอกับอันเนี้ยเพีย
เนื้อหวานเนาะ
หวานแบบ หวานเจี๊ยบอะคุณผู้ชม
นึบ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 กึบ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 เลยอะ
มันเด้งมันเด้ง
อืม
รูปปัน
กินดู
มันนุ่มมันนวล
นี่
มันเด้ง
นอน นี่ตีนนี่กำลังมองเลยซาจ่ายเลยนี่
เอามา ปาดอันนี้ชิ้นใหญ่นะเนี่ย
มาครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งคำครับผม
น้ำจิ้มหมดอ่ะอร่อยไม่อร่อยอ่ะ
ยังอยู่ในถุง
เดี๋ยวกับเนื้อ A5 ละมุนที่สุด
กัดไม่ได้
ปี๊ด
เจ็บฟัน
โอ้ปากแดงแป๊ดเลยอ่ะ
โอเคครับวันนี้ก็มากินจุ๊เนื้อนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็แซ่บๆนะครับผมนานที่กินเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สุดจริงๆ นี่นะครับบ๊ายบาย
โอ้แซ่บ